เซนเมืองที่ 5 เครื่องปั๊มชิ้นงานสามารถแบ่งกลุ่มลมได้ 2 กลุ่มดังนี้ โดยให้กลุ่มลมที่ 1 คือ A บวก B ลบ และกลุ่มที่ 2 คือ A ลบ B บวก และนี่คือ Signal Flow Diagram ของวงจร นี่คือรูปวงจรเครื่องปั๊มชิ้นงานที่ได้จากการออกแบบในโปรแกรม Fluisim ต่อมานี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในการต่อวงจรเครื่องปั๊มชิ้นงาน ในส่วนขั้นตอนการต่อวงจรจริง เริ่มจากกลุ่มลมที่ 1 ต่อสายลมจากรูลมที่ 2 ของโรลเลอร์ B1 ต่อเข้ารูลมที่ 12 ของวาล์ว5/2 ที่แบ่งกลุ่มลม จากนั้นต่อออกรูลมที่ 2 แยกเป็น 2 ทาง โดยทางที่ 1 ต่อสายลมเข้ารูลมที่ 1 ของวาล์ว3/2 ที่เป็นสวิตช์ และทางที่ 2 ต่อสายลมเข้ารูลมที่ 12 ของวาล์ว5/2 ที่ใช้ควบคุมกระบอกสูบที่ 2 ต่อมาทำการต่อกลุ่มลมที่ 2 โดย ต่อสายลมจากรูลมที่ 2 ของโรลเลอร์ A1 ต่อเข้ารูลมที่ 14 ของวาล์ว5/2 ที่แบ่งกลุ่มลม จากนั้นต่อออกรูลมที่ 4 แยกเป็น 2 ทาง โดยทางที่ 1 ต่อสายลมเข้ารูลมที่ 12 ของวาล์ว5/2 ที่ควบคุมกระบอกสูบที่ 1 และทางที่ 2 ต่อสายลมเข้ารูลมที่ 1 ของวาล์ว3/2 โรลเลอร์ A0 ขั้นตอนต่อมา เริ่มต่อสายลมจากรูลมที่ 2 ของวาล์ว3/2 ที่เป็นสวิตช์เข้าไปยังรูลมที่ 1 ของโรลเลอร์ B0 และต่อสายลมออกจากรูลมที่ 2 เข้าไปยังรูลมที่ 14 ของวาล์ว5/2 ที่ควบคุมกระบอกสูบที่ 1 ขั้นตอนต่อมา เริ่มต่อสายลมจากรูลมที่ 2 ของโรลเลอร์ A0 ออกไปยังรูลมที่ 14 ของวาล์ว5/2 ที่ควบคุมกระบอกสูบตัวที่ 2 ในส่วนของการสั่งงานกระบอกสูบ A หรือกระบอกสูบตัวที่ 1 เริ่มต่อสายลมจากรูลมที่ 4 ของวาล์ว5/2 ที่ควบคุมกระบอกสูบที่ 1 ออกไปยังรูลมฝั่งซ้ายของกระบอกสูบตัวที่ 1 เพื่อสั่งให้กระบอกสูบตัวที่ 1 ผลักออก ต่อมาเริ่มต่อสายลมจากรูลมที่ 2 ของวาล์ว5/2 ที่ควบคุมกระบอกสูบที่ 1 ออกไปยังรูลมฝั่งขวากระบอกสูบตัวที่ 1 เพื่อสั่งให้กระบอกสูบตัวที่ 1 ดันเข้า ในส่วนของการสั่งงานกระบอกสูบ B หรือกระบอกสูบตัวที่ 2 เริ่มต่อสายลมจากรูลมที่ 4 ของวาล์ว5/2 ที่ควบคุมกระบอกสูบที่ 2 ออกไปยังรูลมฝั่งซ้ายของกระบอกสูบตัวที่ 2 เพื่อสั่งให้กระบอกสูบตัวที่ 2 ผลักออก ต่อมาเริ่มต่อสายลมจากรูลมที่ 2 ของวาล์ว5/2 ที่ควบคุมกระบอกสูบที่ 2 ออกไปยังรูลมฝั่งขวากระบอกสูบตัวที่ 2 เพื่อสั่งให้กระบอกสูบตัวที่ 2 ดันเข้า ขั้นตอนสุดท้าย ต่อสายลมจากแหล่งกระจายลมเข้ารูที่ 1 ของวาล์วตัวที่เหลือทั้งหมดดังนี้ 1. วาล์ว5/2 ที่ควบคุมกระบอกสูบตัวที่ 1 2. โรลเลอร์ A1 3. วาล์ว5/2 ตัวที่ใช้แบ่งทิศทางลม 4. โรลเลอร์ B1 5. วาล์ว5/2 ที่ควบคุมกระบอกสูบตัวที่ 2 ตอนนี้วงจรพร้อมใช้งานแล้ว ในส่วนต่อไปจะเป็นการสาธิตการทำงานของวงจรเครื่องปั๊มชิ้นงานทั้งแบบจำลองในโปรแกรมและแบบต่อชิ้นงานจริง ทางผู้จัดทำหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจ และสามารถนำไปประยุกต์หรือต่อยอดได้ในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับ